ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันมานำเสนอนะคะ รถอีโคคาร์เล็กๆ น่ารักน่ารัก 4 ประตูเครื่อง1,200จะบอกว่าคันนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันค่ะกับ Mitsubishi Attrage GLS เครื่อง 1,200 ซีซี และคันนี้เป็นรถปี 2016 ที่ไมล์น้อยวิ่งไปไม่ถึงแสนนะคะ ได้ตัวท็อปด้วย สเกิร์ตรอบคันนะคะ อาจจะมีเก็บสีที่สเกิร์ตเล็กๆ น้อยๆนะคะ ทุกอย่างเดิมๆ รถไม่มีชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำค่ะ กระจังหน้านะคะ เท่ๆ โครเมียมเลย ไฟหน้าฮาโลเจน ไฟตัดหมอก daylight ด้านล่างให้ครบเลยนะคะ นี่ค่ะ ล้อเดิมศูนย์ค่ะ และยางคุณภาพดีๆ โยโกฮาม่าใส่ไว้ให้แล้วค่ะ กระจกด้านข้างนะคะ เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ เป็นไฟเลี้ยว LED ที่ปลายกระจกด้วยนะคะ มือจับนะ เป็นมือจับโครเมียมเลย กันสาดมีมาให้ครบเลยนะคะ และคันนี้ค่ะ มาดูกันที่มุมด้านหลังนะคะ รถ 4 ประตูนะคะ ดีไซน์เท่ๆนะคะ เป็นยอดนิยมนะคะ อีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ มาดูกันที่มุมด้านหลังเลยค่ะ Attrage GLS นะคะ ภายในพื้นที่ห้องสัมภาระเราก็จะมีพื้นที่มาให้เพื่อนๆไว้ ได้ใส่ของจุของกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะ รถเพิ่งเข้านะคะ อาจจะมีต้องเก็บแบบขัดเคลือบสีนะคะ ใดๆให้ นี่ภายในห้องสัมภาระนะคะ กว้างเลย นี่ค่ะ Mitsubishi Motors แบบนี้มาให้นะคะน็อตเดิมๆตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมด้วยเช่นกันค่ะ มาดูกันที่ภายในเลยดีกว่าค่ะสำหรับภายในนะคะ ตัวท็อปนะคะก็จะได้เบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ เบาะหนังสีดำด้ายแดงนะคะ แล้วก็ยังมีพับที่พักแขนนะคะ มาให้แบบนี้มาให้ด้วย สวยมากๆเลยนะคะ ภายในก็ฉ่ำๆนะคะ เพดานสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยค่ะ ที่นั่งคนขับนะคะ นี่ได้ชุดเบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะ ปรับโหมดต่างๆได้หมดค่ะพลอยมีกุญแจ Smart Keyless มาให้ด้วยนะคะ นี่เลยขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ ปรับเบาะให้สบาย มาค่ะ เหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start โอเคนะคะทุกคน มาดูกันว่ารถเล็กแต่ออปชันไม่เล็กนะคะ ออปชันเยอะมาก คันนี้นะคะเป็นรถปี 2016 ไมล์น้อยวิ่งไป 94446 นั่นเอง นี่เบาเสียงหน่อยนะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะ Alright นะคะ ปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กุญแจ Smart Keyless นะคะทำงานร่วมกันพวงมาลัย Multi Function รับสายวางสาย speaker ปรับโหมดต่างๆ ได้หมดเลยค่ะ ตรงจอนะคะได้จอแบบ Touch Screen นี่นะคะ จอ Touch Screen แล้วก็ช่องเสียบสาย AUX USB ให้ครบเลยนะคะ ใช้นิ้วสัมผัสเลยแบบนี้ก็ได้นะคะแอร์นะคะเพื่อนๆจะได้แอร์ดิจิตอลนะคะ มีตัวเลขแสดงผลแบบนี้ ปรับ temperature ได้นะคะ แรงลมทิศทางลมได้หมดเลยค่ะ และนี่คือที่วางแก้วนะคะ เกียร์ออโต้เบรกมืออยู่ตรงนี้นะคะ รถคือเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ ประหยัดน้ำมันอยู่ในกลุ่มอีโคคาร์นะคะ นี่ก็มีกล้องหน้าให้ด้วยนะคะ เอาล่ะคันนี้นะคะก็พิเศษสุดๆเลยฝากไว้กับเพื่อนๆอีกหนึ่งคันนะคะ Attrage GLS ปี 2016 กับราคาพิเศษเพียง 239,000 บาทนะคะ และคันนี้ผ่อนเพียง 4,300 บาทเท่านั้นนะคะ ได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดไปเลยค่ะ รถไมล์น้อยๆ ปีไม่ลึกเกินไปนะคะสำหรับใครที่อยู่ไกลนะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วย เพื่อนๆอยู่จังหวัดอะไรกันบ้างคะ อยากให้ไปส่งที่จังหวัดอะไรพิมพ์ไว้ได้ด้านล่างนะ หรือถ้าอยากออกรถอยากได้คันนี้แล้วนะคะ แนะนำนะคะ ให้ติดต่อช่องทางข้างล่างคลิปได้เลยค่ะ ติดต่อมาแล้วนะคะ เราจะมีแอดมินนะคะ คอยตอบให้ตรงนั้นเลยปรึกษาเคสกันได้ฟรีนะคะสำหรับออกรถนะคะไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ ใครว่าออกยากไม่จริงนะคะ มาออกกับพลอยนะคะ รับประกันนะคะ สบายใจนะคะ อุ่นใจกว่านะ กับรถคุณภาพดีๆพรีเมียมแบบนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ รถสวยๆ มีอีกหลายคันเลยทุกคน ขอบคุณค่ะ